เชิญท่านกมลศักดิ์ก่อนครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 นราธิวาสพรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ตามกฎหมายร่างพระราชบัญญัติที่ได้นำเสนอเข้าสู่สภาโดยคณะรัฐมนตรีในวันนี้ จนเป็นที่มาที่เรามีการประชุมร่วม ทั้งสองสภานี้นะครับ โดยบรรยากาศการเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งพิจารณาการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ จน สภาของเรา ผ่าน ขั้นตอนที่1วาระแรกขั้นรับหลักการ จนเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่ ในขณะเดียวกันหลังจากนั้น2 อาทิตย์มาวันนี้ ก็มีพรบ การออกเสียงประชามติซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญผมเข้าใจว่า ตามร่างฉบับนี้ในมาตรา 9 วงเล็บ 4 ถ้าจำไม่ผิดเพื่อมารองรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพิจารณาอยู่ เพราะฉะนั้นโดยหลักการเพื่อให้บรรยากาศทางการเมืองบ้านเมืองนะครับ เป็นไปตามความต้องการของเสียงส่วนใหญ่ที่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ ผมเห็นด้วยในหลักการ แต่ว่ามีข้อห่วงกังวลฝากเรียนถามท่านรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีเสนอกฎหมายฉบับนี้ในวันนี้ แล้วก็เสนอไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญที่กำลังจะมีการตั้งในวันนี้เพราะผมเชื่อว่า สภาแห่งนี้ในขั้นตอนรับหลักการจะมีการผ่านรับหลักการในวาระแรก ของพรบการออกเสียงประชามติ ท่านประธานครับ ประเด็นแรกที่ผมอยากเรียนถาม ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็คือว่า ท่านได้แถลงต่อสภาแห่งนี้ว่า เมื่อเสนอกฎหมายไปสู่รัฐสภาแล้วมีการออกฟังเสียงประชาพิจารณ์ตามมาตรา 77 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ พอจะบอกได้ไหมครับว่าเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องนะครับ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 77 นั้นมีความเห็นว่าอย่างไร นะครับเพราะสักครู่ท่านไม่ได้แถลงต่อที่ประชุมสภา ข้อห่วงกังวลที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับหลายๆข้อหลายๆประเด็น โดยเอาประสบการณ์จากอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นห่วงมากเลยก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้เรากำลังที่จะมีการร่างเพื่อรองรับสิ่งที่เรายังไม่สามารถรู้ได้ว่า มันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร เพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นและก็จนกระทั่งมีการออกเสียงประชามติ เรายังไม่สามารถได้ว่า รู้ได้ว่าเนื้อหาสาระของกฎหมายรัฐธรรมนูญมีหน้าตาเป็นอย่างไรใครเสียประโยชน์ใครได้ประโยชน์หรือ มีความเป็นประชาธิปไตยเพราะต้องผ่านกระบวนการเลือกตั้งสสรตาม ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับรัฐบาลที่มีการพิจารณาอยู่ขณะนี้ แต่ในบางมาตราของ ร่างของรัฐบาลซึ่งเป็นตัวหลักในการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรบประชามติในบางเรื่อง มีข้อความลักษณะเดียวกันมีข้อความเนื้อหาเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นแต่ผมอ่านแล้วยังมีความเห็นแย้งกันอยู่ ท่านรองนายกรัฐมนตรีผมเรียนถึงประธานสภาผ่านถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ ร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลตามมาตรา 256/16 วรรค 4นะครับ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องจัดให้มีการเผยแพร่ นั่นหมายความว่าถ้าดูตามร่างนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า คณะกรรมการวิสามัญของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการแก้ไขแปรยติหรือไม่อย่างไรในมาตราแต่เป็นห่วงไว้ก่อน เพราะว่าพอดูตามพรบประชามติที่ท่านเสนอวันนี้อำนาจในการเผยแพร่อยู่เพียงแค่คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานอื่นๆอันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่ที่ผมย้ำเป็นห่วงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมอยากให้มีการนำเสนอแก้ไขในชั้นต่อไปก็คือว่า เหมือนที่ท่านสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายอยากให้มีการเพิ่มเติม นะครับการเผยแพร่กฎหมายรัฐธรรมนูญ อย่าเฉพาะแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว เพราะว่าหากไปกำหนดจำกัดเฉพาะคณะกรรมการการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวมันก็ขัดหรือแย้งกับหลักการและเหตุผลที่ท่านเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้ามา เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ กฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 34 ที่ท่านอ้างหลักการและเหตุผลนั่นหมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น การออกกฎหมายรัฐธรรมนูญออกกฎหมายประชามติเพื่อรองรับกฎหมายรัฐธรรมนูญ เราต้องให้พี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่รับทราบ เหมือนที่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 14 ของพรบฉบับนี้เพราะตามพรบฉบับนี้ได้กำหนดเฉพาะว่าให้เพียงประชาชนได้รับทราบเท่านั้น แต่ไม่มีคำว่าเพื่อความเข้าใจ ท่านประธานครับ ผมอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นที่ทราบกันดีว่าพี่น้องของผม แกแจ๊ะมาลายูก็คือว่าพูดภาษามาลายูไม่ได้พูดไทย น้อยคนนักนะครับ ถ้าคนอายุ 50-60 จะอ่านเขียนภาษาไทยได้เข้าใจ อดีตที่ผ่านมานะครับ หลายๆเรื่อง พี่น้องของผมต้องอาศัยการทำมีบุคคลอื่นทำความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกี่ยวกับกฎหมายนี่นะครับ ไม่เพียงแต่ต้องทราบแต่ต้องมีคนทำความเข้าใจต้องมีคนเป็นสะพานเชื่อมเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบและได้เข้าใจถ้าหากกฎหมายฉบับนี้ไม่มีข้อความว่าให้ประชาชนได้เข้าใจหรือขยายให้ส่วนอื่นมีอำนาจในการทำความเข้าใจผมเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะว่า ในอนาคตเมื่อมีการออกเสียงประชามติเพื่อ ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญนั้นนั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ยังใช้บังคับอยู่เพราะยังไม่ได้ผ่านการลงประชามตินะครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็น สองสามประเด็นที่ผมมีข้อห่วงใยฝากถึงท่านนายกรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะรัฐมนตรีและก็ฝากถึงคณะกรรมการวิสามัญที่จะมีการแต่งตั้งจากสภาแห่งนี้ด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ครับ